นิทานคุณธรรม เด็กน้อยกับต้นแอปเปิล กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีต้นแอปเปิลต้นใหญ่ต้นหนึ่ง ยืนต้นอยู่กลางทุ่ง เด็กชายตัวน้อยมักจะมาเล่นรอบๆต้นไม้ต้นนี้ทุกวัน เขาปีนขึ้นไปบนกิ่งไม้ กินแอปเปิลหวานๆ และนอนพักใต้ร่มเงาของมัน ต้นแอปเปิลก็มีความสุขที่ได้อยู่กับเด็กชาย วันเวลาผ่านไปเด็กชายเติบโตขึ้น และเริ่มห่างหายจากต้นไม้ วันหนึ่ง เด็กชายกลับมาหาต้นแอปเปิลด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวล เจ้าหนู ทำไมเจ้าดูเศร้าจัง ต้นแอปเปิลถาม ข้าต้องการเงินเพื่อซื้อของเล่นใหม่ เด็กชายตอบ ข้าไม่มีเงินหรอก แต่เจ้าสามารถเก็บแอปเปิลของข้าไปขายได้นะ เด็กชายดีใจมาก รีบเก็บแอปเปิลทั้งหมดไปขาย หลังจากนั้นเขาก็หายไปอีกครั้ง หลายปีต่อมา เด็กชายกลับมาอีกครั้ง คราวนี้เขาโตเป็นหนุ่มแล้ว ข้าต้องการบ้านสำหรับครอบครัวของข้า ใช้กิ่งก้านของข้าสร้างบ้านสิ ต้นแอปเปิลกล่าว เด็กชายจึงตัดกิ่งของต้นแอปเปิลไปสร้างบ้าน แล้วจากไปอีกครั้ง เวลาผ่านไปอีกหลายปี ชายหนุ่มกลับมาเยือนต้นแอปเปิลอีกครั้ง ตอนนี้เขากลายเป็นชายวัยกลางคนแล้ว ข้าต้องการเรือเพื่อเดินทางไปที่อื่น ใช้ลำต้นของข้าสร้างเรือเถิด ชายคนนั้นจึงโค่นต้นแอปเปิลลงไปสร้างเรือแล้วจากไป เวลาผ่านไปนานหลายปี ชายชรากลับมาหาต้นแอปเปิลอีกครั้ง ตอนนี้ต้นแอปเปิลเหลือเพียงตอไม้เล็กๆ ข้าไม่มีอะไรให้เจ้าอีกแล้ว ต้นแอปเปิลพูดเสียงแผ่วเบา ไม่เป็นไร ข้าต้องการเพียงที่ให้นั่งพักผ่อน เชิญนั่งบนตอไม้ของข้าเถอะ ชายชรานั่งลงบนตอไม้ของต้นแอปเปิล เขายิ้มออกมาเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี และต้นแอปเปิลก็มีความสุขเช่นกัน ข้อคิดจากนิทาน นิทานเรื่องนี้ สอนให้เราตระหนักถึงคุณค่าของการให้และความเสียสละ เหมือนกับต้นแอปเปิลที่เปรียบเสมือนพ่อแม่ของเรา พวกท่านให้ทุกสิ่งที่สามารถให้ได้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และสุดท้ายแม้ไม่มีอะไรเหลือ ก็ยังคงอยู่เคียงข้างเราเสมอ